เออเดี๋ยวไล่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภาพชัดไหมครับภาพชัดเสียงชัดไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราได้อยู่ที่ คณะเรียงอิหร่าน พายบัวบานของเรากำลังชักรากกฐิน อยู่ครับผม ตะกี้เน็ตมีปัญหานะตอนนี้ท่านผู้ชมดูเนี่ยมันเน็ตมีปัญหาไหม เพราะว่า ผมใช้ เน็ตสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้โล่งอกครับงั้นก็ยาวๆไปเลยฮะ ตอนนี้ บัวบานเราก็ได้ ทำพุ่มกฐินนะครับจำนวนเงิน ขนเยอะครับผม
โอ้เยอะมากเลย
บัวบานขนบุญครับ แล้วไม่เอาหนุ่ม surin มาด้วยครับปีนี้
มาไม่ได้ค่ะ ไม่มีควานค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ควานขี่มาไม่ได้
ค่ะ เสือไปทำงานแล้ว
อ๋อ
ในปูทองใบอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดูปู่ทองใบอยู่ข้างหน้านะ
ไปดูปู
อันนี้ของบัวบานนะครับ
บัวบานจะรีบไปไหนเนี่ย บัวบานอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ฮะ แต่ละเชือกเขาจะมี กิมมิคของเขานะ เดี๋ยวพาไปดูพาย ไทยบองพายทองใบครับ ทองใบอยู่ข้างหน้านะครับ
ระวังสร้างให้เสือ
ฮะ
ระวังสร้าง อย่าฝ่าว่า
แดดร้อนเนาะ
ฮะอย่าฝ่าว่าพ่อสุด สุดแล้วนะ เออวัดป่ากระเฮจักโมง
บ่ายโมง ปัดปาน่ะบ่ายโมงสุปี
กินเยอะ โอ้ยปล่อยให้ได้ไหม เนาะ
อันนี้ขวัญเมือง อันนี้ ทองคำ โอ้
เอาเขาแม่อันนี้
ฮ้อนฮ้อน
ชาลีเต้น กันหาชาลี
อันนี้ กระหาชาลีนะครับ โอ้ภาษีทัพไทย ฮะ อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วอะไรไปใส่น่ะ นี่ครับจับได้ครับโอ้โหอย่าเอาเข้าผม ยายไหน อ๋อห้อยแก้ว ของฝาก อ๋อครับครับ ตะกี้สัญญาณเน็ตไม่ดีนะ เปี้ยงนี่
กองยาวมันอยู่ไกล
อันนี้คือทีมโอ้โหนี่ โอ้คนหล่อ โอ้โห ฮะ พญาวานอนยืนเซครับพญาวานอน อย่าเด้อหาทองใบ พญาวานอนยืนเซอะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะผมจะถ่าย10 นาทีตัด10 นาทีตัดแล้วไปไล่ดูเองนะ วันนี้ทั้งวันแน่ ตอนนี้พายทองใบมีตารุณเดินกำกับนะครับ รายทางก็จะมีน้ำให้กิน เอาเบอร์ดี้ไปขึ้น ดีครับ โอ้สาวๆขึ้นไปแล้วครับ แต่ไปหาล่มอยู่นะฮะ รอดูพระเอกหนุ่มของเรากำลังจะมา แต่นอกเหนือจากใครไม่ได้คือพลายบัวบานของเรานะ พลาย สีทับไทยก็เดินอยู่ครับ <sighs> ร้อนฮะ ดูช่วงเย็นอีกตอนบ่ายนี่ ตอนบ่ายเยอะกว่านี้ฮะ ว่าตอนบ่ายเป็นงานประจำปีอยู่แล้ว รู้สึกตัวตอนนี้ครับร้อนมากเลยครับ มันร้อนจากข้างในแหละ เดี๋ยวมาหลบมุมพายสีทับไทยก่อนแป๊บหนึ่งครับ คุณตาอยู่ข้างหน้าครับ
เอาน้ำนะครับ
เอาเลยครับผมอยากกินอยู่นะแต่ว่า เป็นไข่ครับผม ดูนะครับดูนี่นะ อะไรยังทันฮะ แมนเหลืออยู่วัดป่ายครับ สวัสดีครับผม ครับ ครับ นี่คุณพี่ที่มาบ่อยๆครับนี่ อันนี้ขี่พายทองคำ โอ้ไหนมือกล้องคุณดิ <laughs> มือกล้องหาย พี่สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไข่นะ ว่าหมวกทำไมซ้ำๆอ่ะต้องเอาอีกแล้วอีกอันนึงแล้วหมวกนี่ นี่ทองคำทองแท่งครับช้างแฝดนะ โอ้โห อันนี้สีดอครับสีดอครับ นี่พายบัวบานเราเดินมาแล้วสุดหล่อเรา รากกองกฐินมาครับ เดชะบุญสาธุบุญด้วย กองกฐินมูลค่า 10,000 บาทครับ ตอนแรกผมถ่ายคลิปไว้ตอนนี้ผมอัพคลิปอยู่นะแต่คลิปนี่คงไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วแหละ พี่หลายกับ ควานเจียวนะเอา บัวบานอยู่นะ นี่กองนี้มูลค่า 10,000 นะครับตอนบ่ายมูลค่า 300,000 นะครับ ท่านผู้ชมรอดูด้วยครับ ผมทำเมื่อคืนนะกับบุหลาย แล้วก็พี่ๆรี FC หลายท่านช่วยกันทำ ลูกชายเรา เดินไปแล้ว บัวบานกินไอติมไหมลูก บัวบานกินไอติมครับ เอาให้สั่งกินนะครับสักหน่อยนึง
เลยค่ะ
เอาเลยครับหยิบเลยครับไอติมมีนะครับเอาน้ำนะครับ น้ำไอติมมีครับไอติมมี
เต็มมาเต็มก็มีบริการครับ
ไอ้ดึงอ่อยผมนะครับดึงอันนี้นะ เอาหลายให้วันกินดึงใหม่ออกเด้อปานกินลูก แซ่บ ถือออกเอากิน อาปากสูงบน ท่านบอกว่าอร่อยมากเลยน้ำอะไรสูงบนสูงบน ไล่ดูดเบิดเลยแหละให้สั่งเพราะสั่งกวนเบิดมือแล้ว ดูบัวบาน เย็น เดี๋ยวเอาน้ำไปสาดให้เพจของเราอ่ะนะ โอ้ตกใจ ตกใจอะไรลูก โอ้ลูกชายเราตกใจ เอาลูกไป ออกเด้อเจียว สาดได้เลย